สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแอดมินเบสนะคะ วันนี้เบสจะพามารีวิว การตรวจมิเตอร์ เพื่อปล่อยขายไฟคืนการไฟฟ้าค่ะ จะมีขั้นตอนอะไรบ้างตามเบสมาเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยก่อนที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าจะมาตรวจหน้างานจริงนะคะพี่โก้ของเรานะคะ ก็จะมาตรวจเบรกเกอร์และอุปกรณ์ เพื่อเช็คความเรียบร้อยอีกรอบหนึ่งค่ะ ประมาณว่าเหมือนซ้อมใหญ่ก่อนขึ้นแสดงจริงอะนะคะ และเราก็จะมาเช็คความเรียบร้อยของแผงอีกทีนึงนะคะ บ้านนี้ใช้แผงลองกี่ขนาด 450 วัตต์จำนวน 7 แผงค่ะ และตอนนี้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็มาถึงแล้วนะคะ ทุกขั้นตอนการตรวจสอบ ทีมงานของเราก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้เจ้าหน้าที่ทุกขั้นตอนเลยค่ะ เจ้าหน้าที่ก็จะมาตรวจสอบเหมือนที่พี่โก้เช็คเมื่อกี้เลยค่ะ ก็จะตรวจเบรกเกอร์ smart meter ระบบกันย้อน แล้วก็อินเวอร์เตอร์ให้ตรงตามมาตรฐานที่การไฟฟ้ากำหนด มีการวัดแรงดันไฟ และเช็คอินเวอร์เตอร์ว่าสามารถตัดไฟได้ทันทีไหมเมื่อไฟดับ และเมื่อไฟมาใช้เวลาเท่าไหร่ในการกลับมาทำงานอีกครั้ง เนื่องจากระบบที่ติดตั้งเป็นระบบ on grid หากไฟของการไฟฟ้าดับระบบของโซลาร์เซลล์ก็จะต้องดับด้วยนั่นเองค่ะ มาดูที่มิเตอร์ไฟหน้าบ้านกันบ้างค่ะ ก่อนหน้านี้จะเป็นมิเตอร์ไฟแบบ single phase ซึ่งเป็นแบบจานหมุน และตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเปลี่ยนให้เป็นแบบดิจิตอลค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างบิลค่าไฟเมื่อขายไฟผ่านแล้วนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็จะมาชี้แจงรายละเอียดและให้ข้อมูลเกี่ยวกับการขายไฟให้กับลูกค้า รวมถึงอัปเดตราคาขายไฟ และชี้แจงการนับหน่วยไฟที่ขายได้ค่ะ ขั้นตอนที่ว่ามาทั้งหมดนี้ไม่ต้องกลัวยุ่งยากนะคะ เพราะทีมงานของเรามีบริการยื่นเรื่องให้ทุกขั้นตอนเลยค่ะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับพลังงานทางเลือกยุคใหม่ และวันนี้แอดมินเบสต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ